ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกแล้วนะครับ กับร้านเนสในรายการ nestrilite ทางช่องใจรี่และร้อยแปดแชร์นะครับ วันนี้จะมาแชร์วิธีการ เทคนิควิธีการทำความสะอาดขอบแก้วเชคนะครับ นี่ ก็ Nutrilite Amway เนี่ยเขาจะมีแก้วเชคแบบนี้ใช่ไหม ซึ่งก็ใช้งานได้ดีนะครับ เพราะว่าคือจะใส่น้ำเยอะยังไงเนี่ย เนี่ยใส่ลงไปตรงเนี้ยเยอะยังไงเนี่ย ก็ยังมี space นะครับ อ่าเอาไว้ใช้ในการเขย่าอยู่เนาะอืมแต่ว่าข้อเสียของมันจริงๆไม่ใช่แค่ก็แก้วเชคหรอก ข้อเสียอันเนี้ยมันเป็นทุกๆแก้วนะครับ <laughs> ก็แล้วคราวเนี้ยเอ่อปัญหาน่ะก็คือจะใช้ฟองน้ำแบบนี้มาล้างทำความสะอาดเนี่ยก็ยากมากในการที่จะ เอ่อชอนไชแทรกสอดเข้าไปใน ในบริเวณลึกๆร่องลึกต่างๆนะครับ ซึ่ง อันอันนี้คือทำทำออกไปแล้วนะ มันก็เลยสะอาดแล้วนะครับ เอ่อแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ได้ลองเอา cotton bud นะครับ มาใช้ดูนะ ซึ่งก็ ไม่ไม่ถึงครับ cotton bud มันใหญ่อะแล้วมันเข้าไปไม่ถึงนะครับเอ่อก็วันนี้จะมาแนะนำวิธีการง่าย ๆนะครับ คือใช้หลอดนะครับนะ ใช้หลอดบางทีถ้าหาหลอดไม่ได้ก็ใช้เป็นใบไม้ก็ได้นะครับ ใช้หลอดแล้วก็เนี่ยบีบมันบีบมันอย่างเงี้ย จริง ๆ ไม่ต้องบีบก็ได้แค่กด กดลงไป แล้วมันเดี๋ยวมันจะแบบเล็กๆลงไปเองนะครับ แล้วก็ไถไถไปรอบๆ ย้ำนะ ว่าอันนี้เพิ่งทำไปนะครับ แต่ว่านึกขึ้นได้ว่า เออ เดี๋ยวทำคลิปดีกว่า นะเขาไม่ให้เราทำ ผลิตภัณฑ์แบบง่ายๆ ไม่ให้ทำง่ายๆนะ คือทำได้แต่ทำยากนะ <laughs> ไม่ได้ว่างขนาดนั้นนะครับ ชีวิตเนี่ย มันก็จะออกมาแบบนี้เห็นไหม อืม คงไม่ได้มีใครอยากจะกินอะไรแบบนี้ใช่ไหม คือโอเค มันสีมันเนี่ย อาจจะเป็นสีของบอดี้คีช็อกโกแลตก็ได้ แต่ว่า อืม นะ ไม่กินดีกว่านะครับ เออ ล้างออกทำความสะอาดออกดีกว่านะครับ อ่า ก็ทำทำออกไปเรื่อยๆแบบนี้แหละนะฮะ นี่ มันก็จะออกมาแบบนี้ เสร็จแล้วก็ปิดท้ายด้วยการล้างด้วยน้ำนะครับ เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ อ่า เราก็จะได้สุขภาพสมบูรณ์สูงสุดนะครับ เออ ได้สารอาหารครบถ้วนเต็มที่ แล้วก็ไม่เสี่ยงต่อ โรคทางเดินอาหารด้วยนะครับ เออ อาหารเป็นพุทเป็นเป็นพุทธ <laughs> อาหารเป็นพิษ food poison อะไรต่างๆนะครับนะ จะได้ไม่เสี่ยงเนาะ โอเค ก็หวังว่าเคล็ดลับง่ายๆ อันนี้นะครับ จะทำให้ชีวิตเพื่อนๆง่ายขึ้นนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ ใช้กดแชร์แค่ subscribe ครับไปพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ